ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับผมกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปผลแนวทางหวยลาวนะครับพี่น้องนะครับผม กาผลหวยลาวมาแล้วก็ดีใจนำเด้อครับกับผู้โชคดีนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำนะครับผู้ใดบ่ถูกก็รองวดหน้านะครับพี่น้องนะครับเนาะบ่ว่ากันนะครับตัวเลขมีหลุดมีเข้านะครับผม ครับพี่น้องกะก่อนเราสิไปรับชมสรุปผลหวยลาวนะครับกะ บ่าวหลองก็มีคำเตือนเด้อครับพี่น้องเนาะตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับเนาะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่น้อง ครับผมกะเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันเลยนะครับ ผลหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ออกศูนย์นะครับ หก สอง สี่ เจ็ด สองนะครับผม เนาะ กะ สองสี่เนาะ สองสี่ล่างกับ ศูนย์หกล่างนะครับ ส่วนบนกับตัวนี้นะครับ สามตัวเนาะสามตัว ก็มีเจ็ด เจ็ดสองเนาะเจ็ดสองบน เจ็ดสองบนเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องกะศูนย์หก สองสี่เจ็ดสองนะครับเนาะ กะศูนย์หกนี่เป็นเลขล่างชุดหกตัวนะครับพี่น้องเป็นเลขล่างชุดหกตัวนะครับ บางพื้นที่เพื่อก็เล่นบ่คือกันนะครับเนาะสองสี่นี่เป็นเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับผมเนาะ นะครับ สองสี่ล่างศูนย์หกล่างนะครับแล้วก็เจ็ดสองบนนะครับเนาะพี่น้องบัดนี้ก็มาเบิ่งของบ่าวหลองครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งผลของบ่าวหลองนะครับบ่าวหลองก็ให้เด่นเก้าเด่นเจ็ดรูดเก้านะครับ ส่วนเด่นเก้าหลุดไปนะครับพี่น้องหลุดไปนะครับ ส่วนเด่นเก้านี่หลุดไปนะครับ น่าจะเป็นหกนะครับพี่น้องเนาะถ้าเป็นหกก็สิเข้าหกศูนย์เอ้ยศูนย์หกนะครับ กาส่วนเด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดกาเข้าเต็มๆนะครับพี่น้องตรงๆเลยนะครับเจ็ดสองครับพี่น้อง นี่ครับเจ็ดสองนะครับ เข้าเจ็ดสองนะครับผมเนาะ ส่วน ส่วนสองสี่ สองสี่ก็เข้าตัวกันนะครับพี่น้องนี่ครับตัวกันตรงๆเลยนะครับ งวดนี้นะครับ ถ้าผู้ใดจับเอาตัวกันนะครับแล้วก็ตัว ไอเด่นเจ็ดนะครับก็ตรงๆเลยนะครับพี่น้องสองสี่กับเจ็ดสองนะครับเนาะ ผลหวยลาวเฮาในงวดนี้นะครับผมก็ดีใจนำเด้อครับผู้ใดมีโชคมีลาภกันนะครับพี่น้อง ดีใจนำหลายๆครับ อันนี้ถ้าบ่ลองถ้าบ่ลองจับหกใส่ก็สิมาสิมาเบิดเลยนะครับเนาะ เพราะว่าในตารางวันนี่ก็มี มีสี่เนาะมีสี่ มีศูนย์นะครับมีเจ็ด มีสองนะครับเนาะก็มีสี่ตัวนะครับ หลุดหลุดไปสองตัวนะครับพี่น้องหลุดเก้ากับห้าเนาะบ่มีในงวดนี้นะครับผม ก็ส่วนสามตัวก็เกือบเกือบโต๊ดนะครับพี่น้องนี่ครับ เกือบโต๊ะนะครับถ้าเป็นซี่ก็โอ้คักเลยนะครับพี่น้องนี่ ว่าน่ามีเก้าเข้ามานะครับผม ว่าน่ามีเก้าเข้ามานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ดีใจนำเด้อครับพี่น้องบ่ลองก็ให้ให้งวดนี้ก็สามคลิปนะครับอีกสองคลิปก็หลุดไปนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้องเนาะ ก็คลิปแรกก็เป็นคลิปสูตรสี่ตัวเด่นนะครับก็หลุดไปนะครับ คลิปสุดท้ายเป็นคลิปไอ้ไม่นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ บ่ลองให้เด่นห้านะครับก็หลุดไปนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผมเนาะ นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดกดติดตามเนาะนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของบ่ลองนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกัน งวดต่อไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ